วันนี้มาอยู่ท่องแคนตาลีแอนปันนะฮะ chanatip ครับ วันนี้จะไปถ่ายสุริยุปราคาได้แล้วนะครับ ทุกคน
นี่ครับได้แล้วครับ
อ้าวเห็นแล้วครับ
เห็นครับ
เอาครับ เอาเลยครับ อ้าวปิดเลย วันนี้ก็จะมาทำการถ่ายนะครับ ตอน2 ปีที่แล้วนะครับพวกเรานะครับ เคยถ่าย จันทรุปราคาแบบเต็มดวงนะครับ เดี๋ยวจะอินเสิร์ตลิงก์ให้ดูนะครับหนึ่งสองตุ๊ด
ยืนอยู่นี่คืออวกาศ
What the
จบคลิปเพียงแค่นี้ดีไหมครับ
ยังต้องให้มันเต็มดวงไปเลย โอ้
เห็นไหมใช่ไหมครับ มันก็จะ แดดร้อนนะครับมาคันออนอุปกรณ์ที่ไว้ใช้ฆ่านะครับ มี แว่นตานะครับ แล้วก็แว่นยายนะครับ กระจกอันนี้นะครับ คือได้มาจากสิ่งนี้นะครับ นี่มาจากนี่นะครับ แต่มันหลุดก็เลยคุณอานะครับ ก็เลยเอามาติดให้ตรงนี้นะครับ มาถ่ายกันดีกว่านะครับ เนี่ยแดดร้อนมาก ดูสิครับ โอ้นึกว่าจะไม่เห็นแล้วนะเนี่ย ถ่ายท่ายากมาก อยากให้เห็นจังเลยว่าถ่ายยังไง แต่มองไม่เห็นเลย ปรับแป๊บนะครับเนี่ย โอ้ อุ้ย อ๋อ ต้องปรับให้มันมืดๆนะครับ อ๋อ เพิ่งรู้เลยนะเนี่ย เพิ่งความรู้ใหม่เจอปัญหาใหญ่ครับ เมฆบัง <laughs> เมฆบังอะไรตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวปรับแสงมันมืดๆนะครับเนี่ย เห็นแล้วนะครับว่า ตรงนู้นนะครับ เห็นไหมครับ มันเป็นดวงอาทิตย์นะครับ เลยก็บังมิดไปเลยครับ นี่นะครับ เว้ยมันเห็นไม่ชัดนั่นเลยนะฮะ มันแพ็กแมนนะครับเนี่ย ช่วงมันมาสูงสุดแล้วนะครับ ถ่ายยังไงดีให้มันเห็นนะฮะ เอาถ่ายอย่างนี้แล้วกันนะครับ โอ้ สวยนะครับเนี่ย โอ้ เหนื่อยนะครับ คิดว่าผมจบไว้เท่านี้ดีกว่านะครับเนี่ย หรือว่า เฮ้ย เห็นชัดนะครับเนี่ย แค่นี้นะครับ ขอทำการปิดคลิปด้วย นอกเสียนะครับไอคอน ครับ
อะไรครับเราดูช่อง
นอกเสียดนะครับ